ข้าวแช่เพชรบุรีนะฮะ เพชรบุรี นะครับก็จะมีน้ำแข็ง นะตอนนี้ตรงที่เดิมอะที่ผมเคยไปกินนะ โดนไล่ที่ย้ายมาหมดแล้วนะย้ายหมดแล้ว ครับก็จะร้านก็จะเหลือน้อยลงนะ ก็ จะมีน้ำแข็งนะ แล้วก็มีข้าว แล้วก็น้ำน้ำอบนะแช่น้ำอบนะ แล้วก็จะมีหัวไชโป๊ อันนี้คือหัวไชโป๊นะฮะ อันนี้คือปลา อันนี้คือปลา ปลาเราเนี่ยนะก็คือเหมือนหน้าปลาแห้งอะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะพร้าวใช่ป่ะซุป อ่าที่เป็นปั้นลูกๆเนี่ยตรงเนี้ยเป็นมะพร้าว นะครับ ก็เวลากินก็เอาน้ำแข็ง ตักน้ำแข็งนะฮะใส่ลงมาในนี้นะมันก็จะเย็นแล้วก็ตรงน้ำเนี่ยจะหอมด้วยน้ำอบนะหอมมากหอมน้ำอบ นะครับน้ำอบน้ำอบควันเทียนนะ แล้วก็ ส่วน เครื่องเคียงนะพวกนี้ฮะ ก็คือ จะอร่อยมากฮะเครื่องเคียงจะอร่อยมากอันนี้ก็คือต้นตำรับฮะ อันนี้คือร้านร้านของ แม่ลาบนะฮะ ข้าวแช่แม่ลาบนะย้ายมาอยู่หน้าวัดวัดข่อยแล้ว นะ ข้าวแช่แม่ลาบอันนี้ก็ทำขายทำส่งด้วยนะ นะครับ ข้าวแช่แม่ลาบ นะครับ ก็ผมซื้อกลับไปด้วยนะผมซื้อกลับไปด้วยแปดชุด โอเค เดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมก็จะไปกิน ลอดช่อง อ่าน้ำตาลข้นฮะ แล้วก็ จะไปชะอำต่อ ที่มาทะเลที่ชะอำนะครับ ก็ มาเนี่ยฮะที่เขาเล่นกันอยู่นะ ที่เขาเล่นกันแต่ผมคงไม่ได้เล่นนะฮะเพราะผมไม่ได้เอาชุดมา ไม่ได้เล่นนะไม่ได้เอาชุดมาขี้เกียจไปซื้อด้วย ไม่อยากเล่น เพราะมัน เพราะมันร้อน ยิ่งขาวๆอยู่ด้วย นะฮะ ก็ คนก็มา เยอะปริมาณมาหนึ่งนะแต่ผมผมก็อยู่ โดดๆอยู่นะฮะโดดๆอยู่ ก็ไปคนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ฮะก็มา นั่งเต็นท์ นั่งเต็นท์ของอ่ารายารีสอร์ทนะรีสอร์ทชะอำนะรีสอร์ทชะอำ นะครับ ก็ตรงนี้คนก็ไม่พลุกพล่านนะก็สั่งอาหารมากิน ก็ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว นะครับก็จะมี ก็ก็ นี่นะฮะ ก็มีเต็นท์แล้วก็ เช่าเขาเช่าเขานั่งฮะ ก็แค่นี้ฮะชิวๆนั่งดูคลื่นทะเล นะครับ ก็วันนี้ไปอะไรมั่งอ่ะ ก็ไปกินข้าวแช่นะฮะกินข้าวแช่แล้วก็กิน ลอดช่อง ลอดช่องอ่าน้ำตาลข้นนะฮะลอดช่องน้ำตาลข้น แล้วก็เดี๋ยวขากลับก็จะว่าจะซื้อลอนตาลไปกินแล้วก็จะถ้ามีต้นตาลขายก็จะกะว่าจะซื้อต้นตาลไป ไปปลูกไว้ที่บ้านที่ลพบุรีซะหน่อย นะฮะ อนุรักษ์ไว้ปลูกสัก สี่ห้าต้นพอ นะครับ ก็คนก็ไม่ ไม่ค่อย พลุกพล่านเท่าไหร่นะอันนี้ที่ผมอยู่นี่ก็เป็น เนี่ยแถวๆเนี้ยคือเป็นรีสอร์ทอยู่หน้ารีสอร์ทเลยนะครับ นะครับอยู่หน้ารีสอร์ทนะครับ ก็ ชิวๆนั่งดูทะเลชิวๆนะครับ จริงๆแล้วต้องมาเช้าๆหน่อยนะ มาเช้าๆหน่อยคนก็เล่นสปีดโบ๊ทกันสปีดโบ๊ทนะฮะ banana boat นะ เล่น banana boat กันนะ มี banana boat ให้ขี่นะ หาดยาวเป็นกิโลนะฮะเป็นกิโลกิโลเลยนะหาดยาว นะครับ โอเค เนี่ยเขาเล่น banana boat กันฮะ เล่น banana boat กัน มันกันใหญ่เลยเนี่ยเล่นกันหลายคนนะเล่นกันหลายคนมันก็สนุกอย่างเงี้ยฮะ banana boat นะครับ